สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนนะคะ เองก็นั่งเก้าอี้อยู่ตอนนี้ trade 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 เองนั่ง มีคนติดตาม่
ใช
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรอีก
แปดแตก